การเดินทางมาสอนมวยที่เมืองฮาลองประเทศ Vietnam แห่งนี้นะครับทุกคน มันได้เปลี่ยนความคิดแล้วก็ทัศนคติที่ผมมีต่อคนเวียดนามแล้วก็ประเทศ Vietnam ไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ หลังจากที่ผมได้รับการดูแลจากคุณฮังแล้วก็เพื่อนๆของคุณฮังนะครับ ความรู้สึกที่ผมมองคนเวียดนามนั้นไม่ดีนั้นมันก็ถูกลบออกไปจากใจผมได้หมดสิ้นนะครับ เพราะจริงๆแล้วคนเวียดนามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะที่มีจิตใจดีแล้วก็มีความเป็นมิตรนะครับ โดยเฉพาะในเมืองฮาลองแห่งนี้ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับทุกๆคนที่ผมได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ได้ไปทักทายนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากกรุงฮานอยประเทศ Vietnam นะครับ ก็อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ คนต่างจังหวัดกับคนในเมืองเนี่ย ความมีจิตใจอบอ้อมอารีแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยก็จะสู้คนต่างจังหวัดไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าในเมืองหลวงเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนการใช้ชีวิตก็ต้องมีความเห็นแก่ตัวแข่งแย่งชิงดีเพื่อให้ตัวเองนั้นมีชีวิตรอด เพื่อจะได้อยู่อาศัยในเมืองใหญ่นั้นต่อไปตามที่พวกเขาต้องการนะครับ ดังนั้นคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มคนที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความรัก ความเป็นมิตร ความเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องได้มากกว่ากลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนะครับคำพูดผมแบบนี้ไม่ได้เป็นการบูลลี่หรือว่าต่อว่าคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนะครับ ผมแค่เอาความจริงมาพูด ไม่ว่าผมจะไปประเทศไหนในโลกใบนี้ คนที่อาศัยอยู่ตามชนบท หรือว่าตามต่างจังหวัดเนี่ย จะมีความเป็นมิตรแล้วก็ friendly มีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าคนในเมืองอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนเดินชมรอบๆบริเวณอ่าวฮาลองเบย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมได้ถ่ายทำมาละ จะลบทิ้งหรือว่าไม่ได้อัปโหลดก็รู้สึกเสียดายนะครับ ก็อยากจะเก็บไว้เป็น memory ที่ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาเที่ยวที่เมืองฮาลองนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณคุณฮังนะครับที่ให้การต้อนรับและก็ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับ จากวันแรกที่เราได้เจอกันเนี่ย เราก็มีความรู้สึกเขินอายด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกัน แต่หลังจากนั้นที่เราได้นั่งทานข้าวนั่งคุยกัน แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันเนี่ย จิตใจมันก็ผ่อนคลายนะครับ มีความรู้สึกผูกพันแล้วก็ รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูกที่วันนี้ผมต้อง เดินทางไปที่กรุงฮานอยแล้วก็ต้องกล่าวคำว่า ลาก่อนกับคุณฮังนะครับ และแน่นอนว่า เธอตัดสินใจที่จะไม่มาส่งผมเพราะว่าเธอบอกกับผมว่าเธอไม่อยากจะร้องไห้ กับการจากลาที่ จะต้องเซกู๊ดบาย กับผมนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะที่เขา มีความรู้สึกที่ดีแบบนั้นกับผม การพบเจอกันแน่นอนว่ามีพบก็ต้องมีการจากลาใช่ไหมครับทุกคน วันนี้ผมต้องเดินทางไปที่กรุงฮานอยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่จะต้องส่งท้ายเมืองฮาลองแล้วจริงๆนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุข กับการร่วมเดินทางมาเที่ยวที่เมืองฮาลองแห่งนี้แล้วก็ได้ทำงาน สอนมวยไทยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็การเข้ามาพูดคุยเพื่อทำให้ทริปนี้สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงป้าน้าอาที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ย ทุกๆคำพูดแล้วก็ทุกๆกำลังใจ มันมีความสำคัญกับผมมากนะครับเพราะว่าการเดินทางมันจะทำให้ผม ไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวเพราะมีทุกๆคนคอย รับชมแล้วก็ยืนอยู่เคียงข้างผมนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันที่กรุงฮานอยประเทศ Vietnam ครับสวัสดีครับ
สิ่งใดกัน สิ่งใดกันหนอที่พาฉันมาถึงจุดนี้ ทำได้เพียงยินดี ทำได้เพียงยอมรับ ทำได้เพียงคืนกลับ แค่ความหวังดี ยินดีทั้งคนที่จากเราไป ภาพคืนวันเก็บไว้ในการเวลา ยินดีกับคนที่ยังไม่หาย ความรักไม่คลาย แม้วันเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลาที่ผ่านเลยไปสร้างเรื่องราวมากมายให้จดจำกันยินดีกับวันที่เคยผิดหวังยินดีทั้งวันที่ได้ดังใจ ยินดีทุกคราวที่มีความรักแม้บางที่จากกันด้วยความอาวรณ์แต่ขอบคุณที่หนึ่งครั้งเข้ามาเพื่อสอนให้ฉันรู้ว่ารักเป็นยังไง ฉันทำได้แค่เพียงปล่อยวางเรื่องที่มันผ่านมาให้ผ่านเลยไปความรักที่เคยเกิดมีมันดีเพียงไหนคืนหัวใจกลับไปให้กันและกัน ชีวิตของเรามีสุขมีทุกข์เมื่อมีการพบเจอมีจากกันไปไม่เร็วไม่ช้าจากเป็นหรือจากตายเมื่อถึงเวลาต้องพบต้องเจอ ฝนพัดมาไม่นานผ่านไปและไม่นานเกินใจก็เจอสายลุงถ้าฝนหยุดลงเราทำได้เพียงขอบคุณที่ได้เอาสายรุ้งผ่านมาให้เจอ วันหนึ่งจากกันฉันยังห่วงเสมอไม่ว่าเธอกับฉันจากกันแบบไหนเพราะฉันก็แค่คิดว่ามันดีเพียงใดที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาพบกัน ฉันยิ้มเต็มใจและโบกมือลาเมื่อได้ที่ผ่านมายินดีเสมอเก็บเรื่องราวไว้ในใจอย่างเคยและไม่เลยไม่เลยไม่เคยโทษใคร ขอให้โชคดีบนทางความฝันทุกๆความสัมพันธ์ที่จากกันไปขอบคุณที่หนึ่งครั้งทำให้ฉันสุขใจเราส่งทางกันไป ด้วยความยินดี คนที่ยังอยู่ฉันอยากให้รู้ว่าฉันและคุณหมดใจไม่ได้ต่างจากกันแต่เมื่อได้ความรักเราเดินมาถึงทางตันคุณจะจากกันอีกคน ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันทำได้แค่เพียงยอมรับซึ่งฉันไม่อาจย้อนกลับ วันคืนเหล่านั้นถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งจะเสกความสัมพันธ์ในทุกกาลเวลา ส่วนคนที่ยังอยู่ฉันอยากให้รู้ว่าฉันและคุณหมดใจไม่ได้ต่างจากกันแต่เมื่อได้ความรักเราเดินมาถึงทางตันคุณจะจากกันอีกคนก็ไม่เป็นไร เพราะฉันทำได้แค่เพียงยอมรับซึ่งฉันไม่อาจย้อนกลับ วันคืนเหล่านั้นถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งจะเสกความสัมพันธ์ในทุกกาลเวลา ถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งจะเสกความสัมพันธ์และคนทุกคน ไม่ให้หาย ไป ขอบคุณครับผม เพราะฉันทำได้แค่เพียงยอมรับซึ่งฉันไม่อาจย้อนกลับ วันคืนเหล่านั้นถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งจะเสกความสัมพันธ์ในทุกกาลเวลา ถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งจะเสกความสัมพันธ์และคนทุกคน ไม่ให้หาย ไป ขอบคุณครับผม